QUINZยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Coral Island นะคะ part นี้ก็เป็น part ที่ สี่สิบห้า แล้วใช่ไหมโอ้เราเดินทางมาแบบไกลมาก เราต้องถึง part หนึ่งร้อยแน่เลยอะ ใกล้ละครึ่งทางแล้ว แล้วทุกคนเห็นนี่ไหมครับ ใช่ ผมแบบ ผมเป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ มีเงินหนึ่งล้านนะครับผม แล้วก็ห้อง เปลี่ยนไปนะครับ บ้านก็เปลี่ยนไป ข้างบนก็เปลี่ยนไปนะครับ ส่วนน้องไข่ยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับ เออเดี๋ยวผมดูก่อนวันนี้ วันนี้ไม่มีวันอะไรนะครับอ๋อใช่ วันนี้เป็นวันแรกของฤดูร้อนนะครับ ในปีที่สามของผมเองนะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อเมล็ดพันธุ์กัน โอเค ไร่ผมก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออก นิดหนึ่ง แล้วก็สตรอเบอรี่ผมย้ายมาไว้ฝั่งนี้นะครับ อืม แล้วก็ ข้างล่างนี้ เดี๋ยวนะผมขอเก็บผลไม้ก่อนละกัน จะได้เอาไปใส่ทีเดียว เอ้ยทุกคนแอบเห็นแล้วใช่ไหม คอกสัตว์มันเปลี่ยนไป อ่าผมต้องเปิด ผมต้อง ใช้ประตูนะคะ เพราะว่าน้องชอบ ออกมาเล่นข้างนอกนะ อุ้ยตรงนั้นทุกคนอย่าไปดู ผมไม่เข้าใจทำไมมันถึงเห็นนะข้างในนั้นอะ นี่ดูดิคอกสัตว์ของผม สวยใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็เป็นคอกไก่ เล้าไก่นะครับ อันใหม่ ซึ่งยังไม่เสร็จนะครับผม ดูดิ เป็นไง ดูภาพรวมของไร่ จากวันแรกจนถึงวันนี้ ผมไม่คิดเลยว่าผมจะมี มีฟาร์มใหญ่ขนาดนี้มาก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวผมปิดประตูก่อน ปิดประตู เดี๋ยวน้องออกมานะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีให้เก็บไหม ไม่มีนะ เดี๋ยวผมเข้าไปดูข้างในนั้นก่อน ข้างในเนี้ยคือสิ่งที่ไม่เป็นระเบียบที่สุดในชีวิตของผมเลย <laughs> นอกในข้างนอกคือเขามีระเบียบมาก อันนี้ ผมน่าจะเปลี่ยนมันใหม่นะครับ เดี๋ยวมาปลูกแต่ ต้นต้นไม้ที่มันให้ผลผลิตราคาสูงเนาะ เพราะว่าปกติแล้วผมเน้น ผมเน้นปลูกทุกอัน เดี๋ยวเอาไป เอาไปไว้ก่อนแล้วกัน คือทางเข้าจริงๆมันไม่ใช่ทางนี้อะนะ มันคือทางนู้นแต่ผมไม่เคยเข้าทางนู้นเลย อ่า อันนี้มีสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ ไม่มีเราไม่ได้เก็บ เราไม่ได้เก็บสตรอเบอรี่มา ไม่เป็นไร อ่า เราเอากระหล่ำมาใส่ในนี้ดีกว่า จุ จุ เดี๋ยวเราเอาอันสองอันนี้ไป เอาไป เอาไป เอ้ย ไม่ ไม่ ไม่ดีกว่า เพราะว่าเราเอา เอาไปทำกิมจิดอกกระหล่ำมันได้แพงกว่าน้ำดอกกระหล่ำ อืม อ่า อันนี้ก็มีแอปเปิลอยู่นะ แอปเปิล แค่นี้ใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวเอาไปเก็บ อ๋อ แป๊บนึง อันนี้ผมเหลือแค่สามอันแล้วนะ ที่ ที่มันยังไม่ แล้วก็อันนี้ แปลงดอกไม้อันใหม่ของผม เอ๊ะ ฤดูอะไรนะ ฤดูใบไม้ผลิใช่ไหม อ๋อ แล้วก็ มันแบบหลายฤดูมากอะ ทำให้ผมแบบสับสนว่าต้องเอาไปใส่อันไหน โอเค อันนี้น่าจะเป็นฤดูหนาว ใช่แหละ เพราะมันเหลือสุดท้ายแล้ว อืม ก็เอาไปเก็บ เอ้า อันนี้ลืมเอาไปใส่อันนั้น ไม่เป็นไร อ้า เดี๋ยวเราไปซื้อ ไปซื้อเมล็ดพืช เมล็ดพันธุ์กันดีกว่า มีลูกค้าออเดอร์ของมาด้วย อ่า เคนนี่ออเดอร์หัวไชเท้าแดง เพื่อมาทำเมนูพิเศษให้พ่อ เขาสมควรได้กินหลังจากที่ทำงานในโรงปศุสัตว์ทั้งวัน สองหัวไชเท้าแดงให้กับเคนนี่ได้เลย ซัมเมอร์สิ่งที่เราควรปลูกที่สุดคือเมลอนนะครับ เดี๋ยวผมเหมาๆเลย เพราะว่าเมลอนมันให้เงินเราเยอะมาก อ่า เมลอน ผมมีที่ดินมันเท่าไหร่นะ อันนี้ซื้อไปสองร้อยแปดสิบแปด ผมมีเงินเป็นล้าน แค่นี้ขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก ดูตัวเลขที่มันค่อยๆลดสิครับ อ่า แล้วก็สับปะรด ประมาณ ร้อยสี่สิบสี่ ร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็ star fruit มะเฟือง มะเฟือง มะเฟืองกับ กับอันนี้ สองแล้วกัน สองแปลง ก็เป็นสี่สิบแปดใช่ปะ ผมซื้อเกินแน่เลย เพราะว่ามันแปลงละยี่สิบสี่ใช่ไหม ผมคิดว่าแปลงละสี่สิบแปด แล้วดูผมซื้อเมลอนมาโคตรเยอะเลย แล้วก็อันนี้กะหล่ำปี อันนั้นซื้อไปเท่าไหร่นะ สี่สิบแปดหรอ อันนี้ก็สี่สิบแปดแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องปลูกใหม่อยู่ดี โอเค เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมซื้อดอกไม้ ดอกไม้ผมมีสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แปดสิบ งั้นผมปลูกลิลลี่ ลิลลี่อยู่ไหนอะ สี่สิบช่อง แล้วก็มันจะเหลือหลังอย่างละยี่สิบใช่ปะ ก็เป็นไอริส ยี่สิบ แล้วก็ดอกทานตะวันยี่สิบ โอเค เออมีต้นไม้ด้วย เดี๋ยวผมไปดูใหม่ก่อน เดี๋ยวมาใหม่ ผมลืมว่ามันกี่ช่อง แล้วก็ที่บ้านอาจจะมีอยู่ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์มัน มันล้นมากเลย อันนี้มันสิบสองวัน อันนี้จะปลูกได้สองครั้ง เพราะมันปลูกได้สองครั้ง ผมก็เลยอยากจะปลูกเยอะๆเดี๋ยวอันนี้ปลูกอย่างละแปลงแล้วกัน เพราะว่าจะได้ให้ปลูกสองครั้ง เพราะว่าอันนี้ใช้สิบสามวัน อันนี้ใช้เก้าวัน ผมต้องการอันนั้น อันที่ผมเอาไปเก็บ หว่านเมล็ดอัตโนมัติ เก็บเกี่ยวอัตโนมัติ วันนี้วันอะไรวันจันทร์ เออแป๊บนึงนะ ผมจำไม่ได้แล้วว่า เครื่องไหนที่มันทำได้ทุกอย่างอะนี่อันนี้ที่มันทำได้ทุกอย่าง เอ่อ ขยะแปรรูปห้าสิบ เอส ออส ห้า แบตห้า ขยะแปรรูปห้าสิบ เอส เซนออสเมียม ห้า เดี๋ยวนะ ไปดูข้างหน้าไปดูในนี้ก่อน โรงงานนรกของผม อ่า มีไหมอ๋อนี่ไง แล้วก็ ในนี้มีไม่มี ในนี้ไม่มีอะไรเลย แล้วแบตห้าแล้วก็แบบแปรรูปห้าสิบ อุ๊ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมใช้เงินแก้ปัญหาได้ เฮ้ย เผลอแป๊บเดียว สิบเอ็ดโมงแล้วอะ ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย มาครับ ผมขออนุญาตใช้เงินแก้ปัญหานะ ห้าสิบ แล้วก็ อันนี้ครับผมต้องการ อันนี้ ซึ่งมันต้องคราฟ โห พี่ โห อืม ไม่เป็นไร เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ที่เก็บ เก็บ ไอ้ที่หว่านเมล็ดอัตโนมัตินี่มัน มัน มันก็ใช้ทองคำแท่งเหมือนกันอะ แย่เลย เอ่อ ผมขอซื้อสัก สามร้อยอันนะครับ โอ้ย เผลอแป๊บเดียวเงินเหลือ เก้าแสนหก แล้วอะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ มันคือการลงทุน เราจะได้เพิ่มมาหลายเท่า รู้เปล่า โอเค อันนี้ใส่ไป ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ โอเค เอ่อ เอ๊ะ ทอง เครื่องเก็บเกี่ยวอัตโนมัติมันจะ มันจะไม่ได้วางปุ๋ยให้อัตโนมัติอะ ผมต้องการที่มันวางปุ๋ยอัตโนมัติ เอ๊ะ ผมมีสองอันไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ ทอง เดี๋ยวผมไปดูในนั้นกัน ฝากด้วยนะครับ อันนี้มันต้องใช้แท่งออสเมียมอะ ผมไม่อยากใช้แท่งออสเมียม เอาจริง เพราะว่าแท่งออสเมียมผมต้องเอาไปใช้หลายอัน โอเค ผมใช้แค่ที่หว่านปุ๋ย หว่าน หว่านเมล็ดอัตโนมัติแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมเก็บเอา อันนี้ใส่ไปหรือยัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ต้องรอก่อน ผมต้องการเมลอนอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแปลง เมลอนห้าแปลง ห้าแปลงเท่ากับยี่สิบสี่คูณห้าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็สับปะรดอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ สับปะรดสี่แปลง ตอนนี้ผมมีแล้ว สองแปลงก็เหลืออีกสอง ก็เท่ากับสี่สิบแปด แล้วก็ โอ้ย อะไรเนี่ย รดน้ำ แล้วก็ เดี๋ยวดอกไม้ผมค่อยไปซื้อกันแล้วกัน ไม่ต้องซื้อมารอ อ้าย เติมในนี้ไม่ได้เหรอ ผมจำได้ว่าผมยังมีดอกไม้ที่ผมยังไม่มี ยังไม่ครบอะ ดอกลิลลี่ยังไม่มีออสระดับออสเตรียนะครับ อ่าแล้วไอ้พวกนี้น่าจะครบแล้วเนาะ โอเค ไอ้พวกอันนี้มะเฟืองสิบสามวันใช่ปะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ก็จะปลูกได้ประมาณสองครั้งงั้นเราก็ไม่ต้องซื้อละแต่ว่าเมลอนเอ้ยไม่ใช่เมลอนเมล็ดกะหล่ำปีใช่ปะ มียี่สิบแปดวันเมล็ดกะหล่ำปีเก้าวัน เก้าวัน จะปลูกได้อีกจะปลูกได้สามครั้งตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งครั้งแล้วก็ต้องซื้อเพิ่มมาอีก สองครั้งใช่ไหมก็ซื้อเพิ่มอีกสี่สิบแปดผมไม่รู้ว่าผมไปร้านของแซมทำไมในเมื่อผมสั่งออนไลน์ได้ <laughs> เมลอน ร้อยยี่สิบแล้วก็ pineapple สับปะรด สี่สิบแปด กะหล่ำม่วงใช่ไหมสี่สิบแปด โอเค เราซื้ออ้ออ้ออ้อลืมลืมอันนี้ต้นไม้ต้นไม้ใบไม้ผลิฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิฤดูร่วงฤดูหนาวฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิ ผลิร้อน ผลิร้อนร้อนร่วง แก้วมังกร ร้อนร่วงมะละกอ ร้อนร่วงขนุน อ่าซื้อสองต้นก่อนแล้วกันผมไม่แน่ใจว่ามัน มีกี่ช่องอะที่ผมทำลายไปอะ น้องนกพิราบจะมาส่ง ขอบคุณนะครับโอเคเหลืออีกสองนะ โอ้ย โอ้ย เดินติด เหลืออีกสอง ก็ต้องเป็นขนุนแต่ไม่มีอันไหนที่ผมอยากปลูกเป็นพิเศษเลยด้วยจริงๆแล้วอ่ะ ปลูกแก้วมังกรแล้วกัน ขอบคุณครับน้องโอเคเหลืออีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองอันที่ยังไม่มี โอเค เรียบร้อยแล้ว อันนี้เสร็จบ้างหรือยัง เสร็จแล้วสี่อัน ออมออมออมอม หนึ่ง สามสี่ เดี๋ยวผมเอาไปใส่ไอ้นั่นก่อนสองอันนั้นมันจะได้ออกไป ออกไป ออกไปจาก กระเป๋าผมสักที อันนี้กระหล่ำม่วงใช่ไหมใส่ไปเลย ไอ้นี่มะเฟือง โอเค ไอ้นี่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ อะไรเสร็จแล้วบ้าง เอออันนี้เสร็จกันหมด เห็นไหมว่าเครื่องปั่นฝ้ายของผมมันทำงานหนักมาก ผมอาจจะเอาอันนี้ไปไว้ตรงนู้นก็ได้ เพราะว่าอันนี้มัน มันทำกันไม่ได้นานมากนะครับ ไข่ก็ไม่ได้ทำนานมาก เสร็จเร็วมากแบบเครื่องมันว่างตลอดเลย โอเค ผมจะได้ทำเครื่องปั่นฝ้ายของผมใหม่ หนึ่ง สอง โอ้โห ทองคำผมหมดละ สอง อ่า ตัวนั้นเตาดอง มีแค่นี้ อันนี้แยมสตรอเบอรี่ แยมสตรอเบอรี่ แยมอะโวคาโด แยมอะโวคาโด แยมองุ่น เสร็จแล้วสินะ จะได้ย้าย ไอ้นี่น่าจะเหลือสามวันนะครับ ไอ้นี่น่าจะเหลือหนึ่งวัน ไข่ใส่ในนี้ ยึบ อันนี้กาแฟ กาแฟ ใส่ในนี้ แค่นี้ผมก็ได้ทุนคืนแล้วเนี่ย ดูดิ ดูดีๆนะครับ เดี๋ยวขายอย่างอื่นไปที่มันไม่ใช่ มันไม่สมควรขาย เดี๋ยวนะ ผมต้อง ผมต้องเอาของเอาอะไรอะหัวไชเท้า radish ไปให้ เคนนี่นี่นะ radish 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 สองอัน ผมไว้ดูก่อน อันนี้เสร็จบ้างหรือยังครับ อ๋อเดี๋ยวนะ ผมไม่มีทองแล้วอะซวยละ ไว้ค่อยทำแล้วกัน เหลืออีกตั้งหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันเนี่ย ทองก็ อืม มีแค่เนี้ย อืม เคนนี่ อยู่ที่นู่น เคนนี่ อย่าเพิ่งไป ฉันคิดว่าธรรมชาติกำลังเริ่มที่จะหวนคืนกลับมา เริ่มต้นที่ต้นไม้ริมทะเลสาบ ฉันเกือบจะสัมผัสได้ถึงความสุขที่แผ่กระจายออกไปแล้ว นี่ นายสั่งอันนี้ใช่ไหม เออ ฉันเอามาส่งแล้ว เอ่อ What is got อุ๊ย ยังไงผมก็แวะไปทักทาย ไปมือเปล่าซะด้วย อืม ไม่ได้ละ ไม่ได้การ เราจะไปมือเปล่าไม่ได้ ผมต้องไป ต้องเอาของไปให้บ้าง เพราะว่าไม่ค่อยได้ไป ไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมเลย อืม ต้องทำใหม่ใช่ไหม ร้อนๆแบบนี้นะครับ สมูทตี้ ฟักทอง ไม่คิดก็แย่ละ ต้องไปฝากพ่อกับแม่เขาด้วยสิ งั้นเอาอะไรไปฝากดี ร้อนๆแบบนี้ ไอติมไง ไอติม นี่ไง เอ้ย ไม่ได้เดินเลย บ้าน่ะ ใครจะไปเดินเลย สวัสดีครับทุกคน แหมกำลังกินข้าวอยู่เลย ต้องการสมูทตี้สักแก้วนะ กินกับข้าว หลิงให้ฉันทำอะไรกับบ้านก็ได้แล้วแต่ฉัน ฉันตกแต่งใหม่ นายชอบไหม ชอบครับ ขอบคุณมากๆเลยนะ เอ้ย พอแล้ว เอ้ย เฮ้ย ไม่มีอะไรจะแสดงที่นี่มากนักหรอก เราไม่ค่อยได้เดินทางกันมาก อ๋อ ครับ เอ๊ะ ผมรู้สึกว่าทำไมหน้าจอผมมันมืดๆ ครับ เลียเป็นคนที่ตาถึงมากนะ ในเรื่องที่เกี่ยวกับพวกความสวยความงาม แฟชั่น อะไรพวกนี้ สงสัยเลียจะเรียนรู้มาจากแม่ของเขาเยอะ ครับ เอาไปเลย ผมกลับก่อนนะ เดี๋ยวผมเอาเมล็ดพันธุ์เก็บไว้ก่อนแล้วกัน แล้วเอาอันนี้ไปยัดใส่โรงงานนรกของผม นี่แล้วผมจะให้ทุกคนดูไล่ตอนกลางคืนนะครับ นี่ สว่างได้แค่นี้แหละเกมเนี้ย ประมาณนี้นะครับผม ไป ไปนอนกันดีกว่า น้องไข่มารอแล้ว เย้ ได้เวลานอน ครับ ได้มา เก้าหมื่น แล้วน่าจะขาดอีกประมาณ สามหมื่น ใช่ไหม ตอนนั้นผมมีเท่าไหร่ ล้านสี่หมื่นใช่ไหม ไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบายค่ะ วันนี้สนุก สนุกมากเลย ต้องผมต้องมานั่งคิดว่าเราต้องปลูกอะไรเท่าไหร่ <laughs> part หน้าคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เก็บคาซินคูเรียให้หมดนะครับไอเขาเรียกว่าอะไรนะ อีเวนต์หัวใจนะคะผม ไงก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะคะ